สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดงานบวชจีจี้ปีโป้แต่งกายเวอร์อลังการเรียกได้ว่ามีการส่งต่อกันเป็นจำนวนมากสำหรับงานอุปสมบทของจีจี้ปีโป้หลังเห็นการแต่งกายของนาคเวอร์อลังการชาวโซเชียลวิจารณ์สนั่นเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนเพจ Facebook ชาลีฟบุญผลสมาชิกประเทศคอนได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าจะลงตั้งแต่ตอนเย็นและแต่รอข้อมูลก่อนว่าจริงหรือไม่สรุปจริงเป็นงานบวชของเจ้าของร้านทองจัดในพื้นที่นิคมกือรองอำเภอปันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 3-5 พฤศจิกายนโดยในงานสุดอลังการไม่เหมือนกับงานบวชทั่วไปทั้งพิธีปลงผมเครื่องแต่งกายของนาคที่มีการใส่คล้ายมงกุฎซึ่งทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับภาพดังกล่าวเป็นภาพงานบวชของนายธีรชัยคงทองหรือจีจี้ปีโป้ซึ่งเป็นเจ้าของร้านทองศิวาลัยที่เคยมีปัญหากรณีไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กหลอกขายทองน้ำหนักไม่ตรงโดยได้มีผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีหลายรายอย่างไรก็ตามการบวชทดแทนคุณเป็นเรื่องที่ดีหากแต่การแต่งกายนั้นอาจจะดูเวอร์เกินไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ